เฮ้ย ขาวๆครับหนึ่งตัวครับเป็นปูขาวนะ เฮ้ยทุกคนหนึ่งตัวครับตัวใหญ่ครับทุกคน ประมาณหกขีดครับตัวนี้ หนักๆอยู่ครับทุกคน หนึ่งตัวครับทุกคนใช่สวยครับทุกคน โอ้โหใช่ประมาณเกือบห้าขีดนะครับ ผมอาจจะยุติการ ถ่ายนะครับน่าจะไม่จบนะครับ ทีนี้ ทำเวียนหัวครับไปฉายมันแป๊บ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  สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็พาทุกคนมาเก็บเหล้ากันนะครับตอนนี้ก็ประมาณ เกือบสี่ทุ่มนะครับมาทุกคนครับลงลงมือแล้วครับน้ำลงไป ใช้ได้นะครับตอนนี้ ไฟฉายก็ไม่ค่อยดีนะครับ มาทุกคนครับ ลงมือเลยครับ มาดูลูกแรกครับ หนึ่งตัวครับ ใส่ประมาณขีดนึงนะครับขีดนิดๆนะครับเนี่ยทุกคน นี่ครับ ไปต่อครับ วางผมจะวาง มากลางทางก่อนนะครับ ครับมาดูลูกนี้ต่อครับ จะมีตัวไหมครับ โอ้สองตัวครับทุกคน นี่ครับทุกคน สองตัวนะ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ไฟฉายไม่ดีนะครับทุกคน ไฟฉายช็อตครับ โอ้ดับเป็นว่าเล่นเลยครับทุกคน ทุกคน โอ้ไฟฉายช็อตครับ นี่ทุกคนสองตัวครับ ไปต่อครับ มาต่อครับ ไฟฉายไม่ดีนะครับทุกคน ลูกนี้ตัวครับอาจจะมืดๆนิดนะครับ มีตัวครับทุกคน นี่ครับใส่ประมาณขีดกว่าๆนะครับทุกคน โอ้ไฟฉายก็ เหลือเกินครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ครับ อีกหนึ่งตัวครับทุกคน เสียดายครับไซส์สวยอยู่นะครับ ไปต่อครับ ลูกนี้ต่อครับ ไฟฉายช็อตนะครับทุกคน มาอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ไซส์เล็กไปนิดนะครับนี่ครับทุกคนปล่อยนะครับตัวนี้ เล็กไปนิดนึง หลุดไซส์ไปนิดนึง ปล่อยไปครับ ลูกนี้ต่อครับ หนึ่งตัวทุกคน นี่ครับทุกคน เสียดายครับประมาณขีดนึงนะครับ โอ้โหก็ไปฉายช็อตนะครับ ดับเป็นว่าเล่นเลยครับทุกคน ไปต่อครับ ไปดูลูกนี้ต่อครับ โอ้โหนี่ติดปลากดครับทุกคน ปลากดนะครับทุกคน นี่ทุกคน ปลากดนะครับปลากดทะเลนะครับนี่ครับ ปลากดครับ ปล่อยนะครับทุกคน นี่ปลากดตัวเท่า เกือบเท่าแขนนะครับ ปล่อยครับตัวเดียวครับไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ปล่อยไปครับ ลงไปแล้วครับ นะครับเดี๋ยวมันก็คลานลงไปเองนะครับ ไปต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับลูกนี้ ดูลูกนี้ต่อครับทุกคน โอ้โหครับ ไม่มีตัวครับทุกคน มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน นี่โอ้โห สองตัวครับทุกคน ไอ้จากไฟฉายก็ช็อตครับ สองตัวนะครับ นี่ครับทุกคนสองตัวนะครับ ตัวผู้ตัวแล้วก็ตัวเมียตัวนึงครับ สองตัวนะครับทุกคน ไปต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับ หนึ่งตัวครับทุกคน แต่เล็กนะครับนี่ครับไม่เข้าหนาดนะปล่อยครับ ไม่เข้าไซส์ครับหลุดไซส์ครับปล่อยไปครับ ไปต่อครับ ลูกนี้ต่อครับ หนึ่งตัวครับทุกคน ไฟก็ช็อตครับหนึ่งตัวเป็นปูขาวนะครับ นี่ครับทุกคน หนึ่งตัวครับ ไฟช็อตครับ นี่ครับหนึ่งตัวครับ ทุกคนหนึ่งตัวครับ ไปกันต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับ โอ้ไฟฉายนี่ครับ ช็อตจริงครับ สองตัวครับทุกคน น่าจะเอาสักเอาน่าจะเอาสัก ตัวนะ หรือเอาทั้งสองเลยนะ เอาทั้งสองเลยครับ นี่ทุกคน สองตัว ผมว่าน่าจะปล่อยสักตัวนะครับตัวนี้น่าจะไซส์เล็กเกินตัวนี้ ให้ปล่อยครับ เอาไปด้วยดิโอ้โหมันมืดจน เอาไปเลยเอาไปด้วย นี่ครับทุกคน สองตัวครับ ไปต่อครับ ไฟฉายไม่ดีนะครับ ผมอาจจะยุติการ ถ่ายนะครับน่าจะไม่จบนะครับ ทีนี้ ทำเวียนหัวครับไฟฉายมันแวบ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  มาดูลูกนี้ต่อครับ นี่ทุกคนสองตัวครับ เอาสักตัวนะครับ ครับตัวนี้เล็กเกินนะครับปล่อยนะครับ นะครับเอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวพอครับ นะครับผม หนึ่งตัวครับ ปล่อยไปหนึ่งตัวครับไปต่อครับ ลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับลูกนี้ ไปต่อครับ มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน เฮ้ย ปูขาวครับหนึ่งตัวครับเป็นปูขาวนะ ใสสวยอยู่นะครับทุกคน นี่ครับ ไม่รู้จะแข็งไหมนะครับ ไม่แข็งนะครับ มันหนึบเกินนะครับมัดไม่ได้นะครับตัวนี้ ปล่อยครับ ไซส์สวยแต่ว่ามันหนึบเกินนะครับประมาณเกือบสามขีดนะครับแต่มันหนึบเกินนะครับปล่อยนะครับ มัดไม่ได้นะครับเราจะไปกินก็สงสารปล่อยนะครับ ใหญ่เลยก็ ปล่อยไปครับ ให้มันแข็งค่อยมาดักใหม่ครับ ตัวสวยเลยครับเมื่อกี้เกือบประมาณสามเกือบสามขีดนะ มาดูลูกนี้ต่อครับ ลูกนี้ไม่มีตัวครับ ไปต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับทุกคนโอ้ไฟฉายก็ สุดยอดครับ เฮ้ยทุกคนหนึ่งตัวครับตัวใหญ่ครับทุกคน ประมาณหกขีดครับตัวนี้ โอ้โหครับรู้จักแข็งไหมครับทุกคน นี่ครับทุกคนประมาณหกขีดนะครับ ปูขาวด้วยครับทุกคน ไฟฉายก็ทรมานใจเหลือเกินครับ ขอให้แข็งดีนะครับ แข็งครับทุกคน นี่ครับทุกคน ใส่ประมาณหกขีดนะครับทุกคนสวยครับตัวนี้ โอ้โหตัวนี้สุดยอดครับมันนี้ไปต่อครับ มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน โอ้โหหนึ่งตัวครับทุกคน สองตัวครับลูกปูตัวนะครับ นี่ปูขาวนะครับใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยลูกปูนะครับลูกปูครับตัวเล็กทีเดียวครับปล่อยไปก่อนครับไปแล้วครับ เดี๋ยวครับตัวนี้ปูขาวนะครับทุกคน ไซส์สวยครับ มัน สองขีดกว่าได้ครับแต่ว่าสวยครับรูปทรงดี นี่ครับทุกคน สวยครับนี่แข็งโป๊กครับ <coughs> ไปต่อครับ น่าจะเหลือประมาณสองสามลูกแล้วครับใกล้จะหมดแล้วครับ ไฟฉายก็ กระพริบตลอดทางนะครับ มันแกล้งผมนะครับถ้าผมตาลายเล่น <coughs> นี่ครับ ตาลายครับทุกคน หาเราไม่เจอครับลุ้นลูกนี้ครับ ไม่มีตัวครับทุกคน ไปต่อครับเหลืออีกสองลูกครับ สองลูกขอสักตัวนะครับขอสักตัว สองลูกขอสักตัว ครับอยู่ข้างหน้าครับ ทุกคน ดูลูกนี้ต่อครับ จะมีตัวไหม หนักๆอยู่ครับทุกคน หนึ่งตัวครับทุกคนใช่สวยครับทุกคน โอ้โหใช่ประมาณเกือบห้าขีดนะครับ นี่ครับทุกคนใช่ประมาณห้าขีดนะครับ นี่ครับทุกคนใช้ประมาณห้าขีดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะตัวแข็งไหมไม่แข็งครับทุกคนหนึบครับ นี่ครับใส่มาเกือบห้าขีดนะครับแต่ไม่แข็งนะครับ โอ้โหถ้าแข็งนี่ ไม่แข็งนะครับ หนึบครับ ถ้าแข็งนี่ฟันเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ขออีกสักตัวครับ โอ้โห <laughs> ตัวเล็กครับทุกคน นี่ครับ ตัวเล็กนะครับ ปล่อยครับ อ่าตัวนี้ถ้าแข็ง เป็นเงินแน่ครับ ตอนนี้ผมก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปดูผลงานของวันนี้ครับทุกคนว่าหมดได้กี่ตัวครับไปดูพร้อมกันครับ นี่ครับทุกคนสำหรับผลงานของวันนี้นะครับ เสียงเข้าเครื่องเจ็บตาครับ เดี๋ยวทุกคน นะครับ มาสิบกว่าตัวนะครับทุกคน สิบกว่าตัวนะครับ ผมจะดูใกล้ๆกันคือมันดูยากนิดนึงครับ นี่ครับทุกคน ตัวนี้ใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่สองตัวนะครับตัวนี้แข็งนะครับและตัวนู้นตัวใหญ่อีกตัวตัวนู้นไม่แข็งนะครับ ทุกคน มาสิบกว่าตัวนะครับวันนี้ ถือว่าใช้ได้ครับทุกคน นี่ครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ